ทั้งในอดีตในอนาคตในปัจจุบันสรรพสิ่งล้วนเกิดดับทั้งหมดเลยไม่มีอะไรจีรังตัวตนที่เกิดมาแล้วต้องแตกสลายสิ่งใดเกิดมาแล้วต้องแตกสลายไม่มีสิ่งใดที่เมื่อมีการเกิดปรากฏจะไม่มีการดับปรากฏไม่มีดับมีแน่นอนแปลเปลี่ยนมีแน่นอนเมื่อเปลี่ยนแล้วไม่ได้หยุดเปลี่ยนเปลี่ยนต่อเรื่อยๆนั่นคือทิฏฐิศสัญญตตังปัญญายติ เมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏก้อนน้าแข็งสลายตลอดเวลาเห็นชัดสาลานี้ร่างกายเราก็สลายอยู่ตลอดเวลาสลายจนกระทั่งมันค่อยเดินไปสู่แตกสลายจะช้าหรือเร็วแค่นั้นแต่ทุกอย่างเสื่อมทุกวินาทีทุกขณะงั้นถ้าเราเห็นความจริงตรงเนี้ยเรื่องในโลกจะเป็นเรื่องไร้สาระเห็นคนที่หลงเพลินในโลกธรรมแปดประทุนที่ไร้สาระไม่มีอะไร เราจะเกี่ยวข้องกับโลกธรรมแปดด้วยเหตุด้วยปัจจัยตามเหตุตามปัจจัยมีเหตุก็ทําไม่มีเหตุก็หยุดระศดามีเหตุก็บัญญัติไม่มีเหตุก็ไม่บัญญัติรู้ว่าอะไรควรทําอะไรไม่ควรทําอะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพอะไรเสพแล้วมีโทษอะไรไม่มีโทษเราจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยปัญญาความทุกข์มันก็ค่อยๆหมดลงทุกน้อยลงไปสุขก็มากขึ้นอัตโนมัติ คือสุขจากการไม่ยึดมั่นถือมั่นสุขเพราะไม่มีอะไรมาให้มันเกิดทุกข์โทษเพราะเมื่อเราไม่ยึดอะไรอะไรจะแตกอะไรจะพังมันก็ไม่สร้างความทุกข์ความไม่พอใจให้เราเราได้ยศมาแล้วเราไม่ติดในยศเมื่อยศดเสื่อมเราก็ไม่ทุกข์เราได้ลาบมาเราไม่ติดในลาบเมื่อลาบเสื่อมเราก็ไม่ทุกข์แต่คนที่ติดในลาบอาจจะมองยงมทุกข์แต่ยมไม่ทุกข์ อันนั้นเป็นเรื่องของคนมองเป็นปัจจตังเฉพาะตนโยมไม่ติดในสรรเสริญเมื่อถูกนินทาโย,ยมก็ไม่ทุกข์เพราะโยมเข้าใจโลกธรรมแปดอย่างถูกต้องตามที่เป็นจริงเข้าใจไหมนี่คือความทุกข์ที่มันน้อยลงเพราะอย่างนี้เพราะเราเห็นโทษเพราะเราเห็นนิสสาระอุบายเครื่องออกไปพ้นเพราะเราไม่ยึดมั่นไม่ใช่ว่าอยู่ๆอ,อุ้ยฉันไม่มีทุกข์แล้วโดยที่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเป็นฐานะที่เป็นไปนไม่ได้ หลอกตัวเองแต่ถ้าโยมมีเหตุมีผลมีกระบวนการอย่างเนี้ยเป็นลําดับไปอย่างเนี้ยโยมตอบตัวเองได้ว่าเราไม่ทุกข์เพราะอะไรส่วนใครยังทุกข์อยู่เพราะเขายังยึดอยู่